ไม่ค่อยคุ้นชินด้วย
ใช่
ขออภัยด้วยคุณผู้ชมว่าเรียกว่า ตรงไหนที่เราอ่านผิดไปก็ คอมเมนต์กันมาได้เลยนั่นเองนะคุณผู้ชม
กล้องจับนี่ตีเยอะเลยนะ
ถูกได้นะคุณผู้ชมครับนี่คือ line up ของทั้งสองทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นซาเวียหรือไดมอนด์
สองคนคุยกัน
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
100ไหมครับแชทอย่าเขาห้าม
นะครับซาเวียสีแดงนะฮะไดมอนด์สีน้ำเงินหรือสีฟ้านั่นเองนะครับก็ยอดบริจาคของเรายัง คงเพิ่มอยู่เรื่อยๆนะครับก็สำหรับใครที่อยากร่วมบริจาคก็ได้อยู่
ไม่ออก
เดิมยาวๆวันนี้นะครับ
หนักเลย
นั่นเองนะคุณผู้ชมครับสามารถบริจาคกันมาได้เรื่อยๆนั่นเอง
ไม่ออก
ครับตอนนี้ก็นับถอยหลังเตรียมเข้าสู่ select phase ระหว่างซาเวียกับเอสครับ
ครับ มาดูนะฮะนี่ก็ เป็นอีก2ทีมที่
มีใครดูมุมมองคนดูบ้าง
เอ็มเนี่ยก็เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วนะครับทางซาเวียก็ตามหรือจะเป็นไดกอนเฮดก็ด้วย แล้วใครที่เข้ามาติดตามรับชมเนี่ยนะฮะช่องทาง
พี่ว่าไงพี่แม่คู่นี้
ฝั่งขวาร่างจอนะครับเลขที่บัญชี1 2
ใช่พี่ว่า
แต่ผมให้
นะครับบัญชี
ซาเวีย
พี่ว่าสูสี
ตอนนี้
ให้ซาเวีย
แรกของ
พี่ว่าสูสีจัดอะ
เริ่มต้นขึ้นแล้วสำหรับคู่ที่3ของค่ำคืนวันนี้
แต่มาตรฐาน
ซาเวีย
ผมอยู่ที่การรีไฟเลยเล่น15
รอดูเลยครับว่ารูป
20อยู่ที่รีไฟ
ยังไงบ้าง
อยู่ที่ตอนแล้วนะครับเริ่มเปิดกันมาก่อนแล้วดูเหมือนว่า
ไม่ตายกันนะ พี่แต่ตอนนี้เราจะไปเป็นคนว่าแค่มันยิงผมอย่างรั่ว วิ่งมือ
แพ้ว่าต้องเราเลย
เล่นไม่คิดอะไรของจริง
แดงซาเวียที่น่าจะยิงกว่าอยู่4 5
อุ้ยนัด
แต่ต้อง
นัดลูกลิมิต
ระยะยาวว่าจะเป็นอย่างไร
โอ้ยนัด
อุ้ยเอ็ดดี้มาดวลกับซาเวียซึ่งเป็นทางด้านของเวสต์ที่ตอนอยู่นั้นเป็นมือปืนมาเหมือนกับฝั่งของซาเวียจะชุบค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยครับ
ชุบโคตรเยอะแล้วดิฮะพยายามจะไล่ตัวกระจายไหนบอล
แม่งพอๆกันเลยกว่าพอๆกันเลย
ไปลง13 11แล้วไล่มาเนี่ยพยายามจะหาโพซิชั่นในการชุบกันอยู่นะฮะโดนัท
มี
พี่โดนด้วยหนึ่งเองก็พยายามจะ เก็บคิวเพิ่มเติมและเหมือนจะเจอเป้าหมายวิ่งหมาอุ้ยแอบอันตรายเหมือนกันในไม้ไฮกล่าวแล้ววัดกันมาขอยืนไปที่สูงกว่าหน่อยครับเอาบี้มาจากหน้าใกล้ดักรออยู่แล้วแล้ว3คิวต่อเนื่องมาจากทางของซาเวียอยู่แค่8 7ตัวผู้ได้ชนะคือสำหรับทางของในประเทศในราวนี้แหละต้องเป็นตัวนี้ได้ไหลหมาของเวียงท้าย
โอ้โห
กลับ
ไอ้เชี่ย
ตามแม่ง
แล้วนี่นะคุณผู้ชมครับซาเวีย
ไม้มันออกบอกแล้ว
3คิว4คิวติดมาแบบนี้ขึ้นมาเป็นสีแดงหมดเลยมาไม้แล้วตอนนี้
โอ้เคลียร์ชุดเดียวเลยว่ะซาเวีย
แล้วเด็กบอส
แต่คู่นี้เหมือน
บ้าน
ต่อมันไวอยู่
เอ้าปืนตาย
บลูเสิร์ฟให้วันป๊อก
ไม้แม่งบูทเข้ามาหัว
สีแดงซึ่งเป็นซาเวียจะเยอะกว่านั่นเอง19คนด้วยกัน
ซาเวียแข็งซาเวียก็แข็งเนี่ย
ตอนนี้เหมือนกับว่าจะเหลือน้อยแล้วนะ3คนแล้วน่าจะไล่ปิดกันมาแล้วในส่วนซาเวีย
คือเป็นกองเลย
ค่อยๆไล่กันมาเรื่อยๆครับแต่ ต้องเอาให้ดีเพราะว่าไดมอนด์เฮดเองเหมือนจะรอชุบอยู่หรือเปล่า2คนที่เหลืออยู่ตรงนี้ไล่กันมาเสือแล้วตรงมุมแบบนี้ ขอดึงศพไปเก็บหน่อยครับจะได้ชุบกันยากขึ้นแล้วแล้วมุมแอนิเมชั่นจะโดนไปเอ็ดดี้ครับเหลือปลดทีมเรียบร้อยครับ1-0ซาเวียขึ้นนำไปก่อน
มาแล้วเลยครับตอนนี้ซาเวีย
ไฟกลางอะสูสีเว้ยพี่ว่าไฟกลางยังสูสีนะเมื่อกี้พี่ดูจำนวนคนมันใกล้ๆกันเลยแต่ตอน reset เนี่ยคนละเรื่องเลยเพราะซาเวียเขาจับ reset ไง
เลยว่าทาง
ทรงมันไม่หมดเลย
เหมือนกับ
ใช่ซาเวียเขาจับ reset ไวอะ
ใกล้ๆสูสีกันแล้วอาจจะไปพลาดในจังหวะที่หวบไปหน่อย
ไม่ปล่อยเพื่อนนอนนานเลย
ตัวเองเหลือ10ต้นๆนั่นเองนะครับและตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นส่วนที่ทำให้รียากด้วยในจำนวนคนที่มันน้อยเกิน
จริงจังมากเขาจริงจังมากเลยว่ะ
อาจจะได้เลือกเล่นมากกว่าและทำให้สุดท้ายแล้วซาเวียสามารถปิดไปได้ในราวแรกนั่นเองครับ
เราแหละพี่เราก็จริงจัง
ว่าพอเปิดมาจังหวะแรก
เราจริงโจ้ ไม่ได้จริงจังเราจริงโจ้
มากินไม่ลงครับสกอร์คิวนี่แทบจะไม่ทิ้งห่างกันไปไกลเลยครับใน
แล้วโชว์แบบสนุก
ต้นราว เดี๋ยวรอดูครับว่าไดมอนด์เฮดเองจะสามารถ ดึง win คืนกลับมาได้ไหมครับ1-0ครับซาเวียขึ้นนำ
ใช่แล้วเลยครับตอนนี้อย่างที่เห็นเลยนะว่าเดือดอาจจะมีพลิกมานะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้ห่างกันเลยนะคุณผู้ชมฮะมันอาจจะเป็นจังหวะนิดนึงที่ว่าปิดแล้วมันไปหวบทีเดียวนะคุณผู้ชมก็ต้องรอดูกันว่าในส่วนไดมอนด์เฮด ในราวนี้จะแก้กลับมาพลิกกลับมาได้หรือเปล่าซึ่งตอนนี้ผมบอกเลยว่าสูสีแน่นอนนะครับน่าจะคุยแผนกันแล้วก็ต้องเอาใจช่วยมานะแรงใจแรงเชียร์มาเนี่ยคุณผู้ชมเชียร์ใครแล้วใครช่วยเชียร์ใครคอมเมนต์กันมาได้
อย่าซาเวียเดี๋ยวโดน DMG ซื้อหนึ่งบอสตันตีปืนเอาจริงเฮียตองเอาฮาเฮียตอง
จังหวะออกก่อนฮะตรงนี้ขอเลือกวุฒิสักหน่อยครับตัวประเด็นของทางไดมอนด์เฮด20 คนพบแล้ว อาวุธยังเหมือนเดิมนะสำหรับกฎเกณฑ์การเล่น
สวยสวย
เอาแล้ว
20ครับรอจังหวะออกสตาร์ทเลย
บ้าแล้ว
ที่2
บ้าแล้ว
ได้แล้วเลยครับอย่าลืมว่าอาวุธเรามีให้พอดี20 คนนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือเมกะโฟนนะครับก็เป็นอาวุธอีกหนึ่งชิ้นเหมือนกันนะที่แต่ละทีมจะมีให้กับหนึ่งคนผู้เล่นเท่านั้น
ยอดยังไม่อัปเดตครับใช่ยอดยังไม่อัปเดต
แรงใจแรงเชียร์มากันนี่ครับซาเวียก็
ใช่เขาโดนเดทมาจริงครับ
มาก่อนเลยครับซาเวียแดงของเราหรือว่าชุดสีน้ำเงินหรือสีกลมมาแล้วตอนนี้ก็ต้องรอดูว่าในวันในรอบนี้ สามารถพลิกกลับมาได้หรือเปล่าแล้วมีการเปิดยิงกันมาก่อนแล้วแล้วสวมฝั่งซ้ายมาโดนัทยังไงวิ่งมาแต่มาดูเอโดนยิงขัดแล้วไปก่อนแล้วตอนนี้มีการบุกเข้ามาแล้วเรียบร้อยเป็นทางเป็นดิแล้ว3 kill ติด4 kill ติดสีแดง
ตายหมดเลย
สีน้ำเงินเหลือเพียง15 คนเท่านั้น
เข้าประกบตายหมดเลย
โอ้ยได้ยังไงกันว่าซาเวียสั่งชนเลยครับเอาละฮะแบบนี้หน้าชน
ไฟกลางตายหมดเลย
ตาต่อตาฟัดต่อฟัดแต่โดนปืนยิงเบรกไว้เจมเล่นต่อไม่ได้โดนขัดหนีเอาไว้ก่อนนะครับพยายามหาจังหวะการ reset เป็นการไดมอนด์เฮดจังหวะแบบนี้
ไฟกลางตายหมดเลย
มาหักหา position มาแต่ด้วยความเป็นบี้แกสู้เยอะไม่ได้ตายเกินไปเพราะไม้มันแท็กหลังอยู่แต่มีคนเข้ามาตามเบรกอยู่แล้วขอ reset
ปืนตายด้วย
มาด่ากล้องแบบนี้ตัดไปให้
สวยเลยถ้าปืนตายสวยเลย
โอ้แล้วตอนนี้เหมือนจำนวนคนเนี่ยในบนเฮดจะเหลือหลักหน่วยแล้วคุณผู้ชมก็เหลือ8คนเท่านั้นแต่ว่าสีแดงยังเหลือเยอะและเรียบร้อยเลยไม่ต้องส่งกลับมาได้ยังไงไล่ปิดต่อเลยไหมหักเจอปัญหาเพราะว่าข้างหน้าก็มีหนึ่งถือไม้รออยู่แล้วเป๋ๆแบบนี้อาจจะโดนได้แล้วต้องวิ่งออกไปก่อนคุณผู้ชมแล้วอุ้มศพเพื่อนไปด้วยเพื่อที่จะชุบเข้าไปก่อนแล้วมีการรีไฟจากเดบอนเฮดบริเวณโซนนี้แล้วเป๋มามันไม่ดีเท่าไหร่แล้วถ้าโดนเบิร์ดกลับมาแบบนี้ damage จะเข้าไปเยอะเลยพยายามจะตียัดมาแต่โดน3มุมมาแต่ยังปิดไม่ได้อยู่1 kill ยังไง18-4แต่จำนวนคนมันห่างกันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแต่ก็ประมาทไม่ได้ถ้าเดบอนเฮดได้รีมาภาพอาจจะเปลี่ยนก็เป็นได้เลยครับ
โอ้โหค่อยๆมาทีละคนทีละคนทีละคนแล้วครับตอนนี้ไดมอนด์เฮดแต่ต้องปิดคิวกลับคืนให้ไวเหมือนกันนะสำหรับทางของซาเบียจังหวะบูทมานัดนนทบุรียังไงดีนัดนนทบุรีรออยู่ รอจังหวะให้ตัวละครทีมตรงข้ามลุกขึ้นมา boost เลยหรือเปล่าเนี่ยไม่เพื่อไปยืนรออยู่แต่ boost ไกลๆแล้วไม่เข้าเป้าเท่าไหร่ครับแต่ส่วนคือกระบาตัวนี้ 17-5
รีไม่ไหวว่ะ
ของในประเทศ
มันห่างเยอะเกิน
หา reset เพิ่มเติมอยู่แค่โหจังหวะแบบนี้กระโดดแยกยื้อเปลี่ยน position มาก่อน
20-20ซาเวียไม่แข็งจริงเลยกูบอกให้
บอสตันทำเกมบอสเทียทำทรงเด็กบอสยืน
ใช่ เนื่องจากว่ามันเป็นการกระจัดกระจายของ
ทำ
แล้ว fight ตรงอย่างเงี้ยแม่งโหยากว่ะ
จำนวนผู้เล่นที่น้อยนั่นเองนะครับซึ่งมันจะไปสู้กับจำนวนคนที่เยอะกว่าค่อนข้างยาก
ใช่ เปิดมาตีตายไปหก
ยังไงก็อาจจะขึ้นมาไม่ได้นะแล้วตีไม้เดียวว่าเหมา2จากดาวิด
อุ้ย
ให้ในฝั่งของ
เชี่ยหมดแบบอย่างไวอะตอนแบบหน้าประกบปุ๊บคือแม่งตายแบบตาย6คนอะ
บอกว่าเดือดนะครับเปิดมาเนี่ยเหมือนกับว่าสูสีก็เหมือนว่า
ไฟเปิดแม่ง
อย่างที่บอกไปว่า
ไฟเปิดแม่งชัวร์มาก
ตัวผู้เล่นของซาเวียเนี่ยเพื่อที่จะคงจำนวนไว้เนี่ยคุณผู้ชม
ใครๆก็มองเนาะแต่ดับเบิลเฮดแม่งกลับมาชนะเฉย
ให้ดีในบนเฮดครับ
คือกูก็งงเหมือนกันนะ
มากขึ้น stick กันมากขึ้นนี่ฮะเอาแรงใจแรงเชียร์ตรงนี้ส่งกันมาได้เลยนะครับช่วยใครรักใครชอบใครเชียร์ใครพิมพ์มาได้เลยครับ
ดูกันว่าทางของซาเวียเองเลือกที่จะ ทะลุไปเลยนะ จังหวะเมื่อสักครู่นี้ไม่รีรออะไรเสียเวลาครับไม่ปล่อยให้ทางของไดมอนด์เฮดได้ตั้งตัว วิ่งทะลุเข้าไปหา
ไฟตรงซาเวียแข็งโป๊ก
เลย เดวันลักกี้นะฮะซาเวีย คือนำอยู่ไดมอนด์เฮดต้องเป็น
ไอ้หลงอยู่ไหนวะไอ้หลงอะ
แล้วเลยครับใน
ไอ้หลงเป็นแอดมินใช่ไหม
นี้
แอดมินบินดูเพื่อน
อ๋อโอเค
นี่เลยครับความเดือดนะดูเด็ดเผ็ดมันนะคุณผู้ชม2-0ยังมีภาพให้เห็นอยู่เพราะว่ามันก็ยังสูสีกันอยู่อาจจะต้องปรับแก้ในเรื่องของการ refight หรือว่าการเล่นซีกันนั่นเองคุณผู้ชมครับก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ช่วยกันได้นะครับและสำหรับใครที่อยากร่วมบริจาคตอนนี้นะฮะขวามือด้านล่างครับเลขบัญชีเราเตรียม
มัน
เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่กำลังประสบเหตุอยู่ตอนนี้นั่น
โอ้คนดูสนุกจัดแหละกูบอกให้ได้แบบว่าได้ดูแบบว่าแก๊งแต่ละวงมาเจอกัน
อย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกเลยว่าซ้ายมือบนก็จะมีแจ้งอันดับ1อันดับ5นั่นเองเนาะก็
เราเล่นส้นตีนด้วยแหละก็อย่างนี้แหละเพื่อน
กดไลค์กดแชร์นะไม่ว่าจะเป็น live stream รวมถึงโพสต์ต่างๆเกี่ยวกับการแข่งขันของเรา
พี่ดู
มีการเครียดอยู่แล้วตอนนี้เริ่มเครียดแล้วอ่ะ
การแข่งขัน show match นั่นเองครับ
ใช่ครับ
ใช้ปืนให้แข่งไปแล้ว
ใช่ถ้าเจอคู่จริงจังมันจะน่าดูเว้ยมันจะเป็นอย่างนี้เว้ยภาพมันจะอย่างนี้เว้ยเพราะว่าแต่คู่มันเอาจริงเอาจังแล้วคู่มันเลยสนุกเว้ย
ให้ทุกท่านติดตามรับชมกันนะครับ
ถ้าคู่จริงโจ้กับเรามันก็จะภาพประมาณนั้นแหละ
คู่เราน่าจะคอนเทนต์มั้ง
แต่มันเหมือนจะมีการนัดแนะแผนการเพิ่มเติมหน่อย
คู่เราเขาคอนเทนต์ชัด
อารมณ์พวกเขาเล่นเอาแชมป์เราเล่นเอาเงินนะ
เริ่มแล้วครับในราวที่3
ใกล้แล้วเลยครับตอนนี้เห็นแล้วนี่ฮะการสั่งแผนอย่างที่บอกไปว่าซาเวียเขาก็เล่นเป็นโซนนะฮะมีการพูดคุยแผนแล้ว select phase เป็นที่เรียบร้อยครับน่าจะเข้าสู่การเลือกอาวุธแล้วนี่ครับ30 วิคุณผู้ชมจะเข้าสู่การ fight ความดู
ตอนนี้น่า700,000เท่าไหร่แล้วปะต้องรอดู
ตอนนี้ซาเวีย2
ยอดยังไม่อัปเดต
นะอย่างที่บอกไปว่าเราแข่งกันครบ5ราวนั่นเองนะครับผลสกอร์ไม่ได้มีผลแต่อย่างใดเน้นความสนุกเน้นความมันเท่านั้นเป็นการ show match 20-20 เพื่อ ให้คุณผู้ชมได้ร่วมกันบริจาคนะครับช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยกันนั่นเองนะครับ
ถูกต้องฮะ เมมกันแน่นอนฮะทุกคู่ทุกแมตช์ทุกทีมทุกตัว
เล่นหน่อยเว้ยตีตื้นหน่อย
รวมไปถึง ทุกผู้ชมด้วยนะฮะก็เข้ามารับความมันกันได้เลยฮะตอนนี้ราวที่ 3 เริ่มต้นขึ้นแล้ว
ช็อตแรกเลย
ในการออกสตาร์ทอยู่
มา ตอนนี้ก็ใกล้แล้ว นะครับ เหมือนกับว่า รออยู่นะมาแล้วฮะ
เมื่อกี้เหมือนยังไม่รู้ว่าต้องเล่นต่อหรือเปล่า
ลืม ก็ได้มายืนนิ่งนะนึกว่าทำสมาธิอ๋อลืมนะคุณผู้ชม
ก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า อยู่ดีเหมือนมีคนตื่นเฮ้ย เราเล่นต่อให้เพื่อนเล่นต่อแล้ววิ่ง
ดูปืนดิปืนได้ยากจัดอ่ะ
โอ้ยแล้วมันเนี่ยมันแน่นกันอยู่บริเวณตรงนี้นะคุณผู้ชมครับซอยตันๆยังไง
โอ้โหโดนลุมเบิร์ดแล้วเนี่ยโดนลุมเบิร์ดนี่ไงนี่ไงพาเดี๋ยวแก้มาแล้วเนี่ย แก้มาแล้วนี่ไง
จะรอบนี้คิวได้ไวแล้วก็ค่อนข้างที่จะรัวด้วย
โอ้ย เชี่ย
โดนปิดอย่างเร็วเลยแล้วแบบนี้ไม่ดีแล้วครับ
นี้ของจริง
อะไรยังไงดี
ไม่เพราะว่ามีดมันรอลุมเบิร์ดเลยเว้ย มีดรอลุมเบิร์ดไอ้คนที่หลุดมาคนเดียวหมดเลยอ่ะ
ตัวผู้เล่นไปเยอะแต่ประเทศเหลืออยู่เกือบครบนะ7คนเท่านั้นแล้วปาดมาที่เป็นชั้นที่ตัดไปได้
ไอ้เชี่ย
ตรงกลางสีขาว
แก้มาว่ะ
ประเทศยิงไล่มาพยายามหาจังหวะอยู่ตรงนี้ซาเวียเองจะชุบก็ชุบ
โอ้ยมันเนี่ยไม่ตีลั่นเลย
ประเทศเหลือเยอะกว่าเกือบเท่าตัว
20-6
ครบกับ20ตัวประเทศของไทยประเทศในราวนี้6คนเท่านั้นของซาเวียแต่ตัวเลขยังคงขึ้นมาเรื่อยๆแต่ก็ลดลงไปเหมือนกันต่างคนทีมนึงก็จะชุบทีมนึงก็จะตัดเลยฮะ5คนแล้วครับซาเวีย
แล้วเลยครับตอนนี้ไม่ดีแล้วครับซาเวียเหมือนกับโดนทอนกลับมาในทางช็อตเหม่อๆนะโดนสวนกลับมาได้แล้วคุณผู้ชมก็ตอนนี้ทางด้านของเสือพยายามจะชุบอยู่แต่ว่ามีรออยู่ข้างหน้าแล้วในจำนวนคนที่น้อยกว่าแบบนี้ต่อให้ลียังไงก็ค่อนข้างที่จะสู้ยากอยู่พอสมควรแล้วตอนนี้ทางด้านของเมด้าพยายามที่จะบุกเข้ามาแต่ว่าข้างหน้าข้างหลังเนี่ยมันเต็มไปด้วยไม้กับทางหน้า
แก้มาแบบเต็มบบเลย
คุณผู้ชมแล้วบุกมาแบบนี้ม้วนมาเรียบร้อยครับเข้าหัวมาเร็วเก็บเมด้าไปได้เพียง2คนเท่านั้นแล้วอะไร
โคตรโหดเลยสัตว์
เมื่อกี้คงจัด
เฮ้ยกูดูดิเมื่อกี้ใครอะ
ซาเวียในราวนี้
ใครอะยกอ่ะ ยังว่าเมื่อกี้ใครอ่ะ ไอ้มานูเอลปะ
แล้วลุกมาแบบนี้ม้วนมาเรียบร้อยครับเข้าหัวมาเร็วเก็บเมด้าไปได้เพียง2คนเท่านั้นแล้วอะไร
โคตรโหดเลยสัตว์
เมื่อกี้คงจัด
เหลือแค่2ตัวผู้เล่นเท่านั้นซาเวียในราวนี้แค่หาและเจอยังไงดีแต่มือปืนยังพิ้วอยู่มือปืนยังพิ้วอยู่อ๋อแล้วโดนยิงเบรกล่วงตกลงมาแบบนี้โนลิน แล้วจะปีนอีกครั้งหนึ่งอยากได้แล้วดึงกลับมาอีกครั้งจะไปแต่ไม่ให้ไปแล้วรอจังหวะสอดขอแค่ลุกซ้ำอยู่ยังไง
โอ้โห
แล้วเรียบร้อยครับ
เชี่ย
ดึงราวินคืน
ไม่มันแก้มาถูกจุดไว้ตรงที่ว่าแม่งเอามีดอะรอฆ่าตัวล้วงอะเห็นมีดคนที่เข้าไปป่ะคนแรกที่เข้าไปอะไม่โดนลุมแทง4อัน
ไวมากนะแกไฟแล้วแกคิวได้เยอะแบบนี้สมมติ
เดียวตายเลยอะเชี่ย
ซาเวีย
เดียวตายเลยคนแรกเข้าไปอะ
อาจจะ
เขาจัดให้ได้ตลอด
ช็อตอยู่เหมือนกันในช็อตแรกที่โดนเปิดไปเยอะขนาดนี้นะคุณผู้ชมก็อย่างที่เห็นเลยว่า
ที่จะโดนเขา
พลาดไปแล้วเนี่ยจังหวะชุบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเพราะว่าไปเล่นใน position ที่มันค่อนข้างที่จะแคบด้วยพี่บอลนะเพราะเป็นซอยขวามือตรงนั้นนะคุณผู้ชมครับในช็อตที่จะอุ้มเพื่อนไปชุบเนี่ยค่อนข้างจะยากนะ
3-2 3-2
นะฮะ
ถ้า 3-2 มันเลยก่อนเลย
2-2มีเห็นพี่บอกแค่ว่า2-2มีให้เห็น2-2มีให้เห็น
ใครเขาตาถึง
ว่า2-2มีให้เห็น
วะ
เอา
ลุ้นมันอ่ะคู่นี้นะ2-1ครับ
ลูกกบแบกจัดใช่ปะแต่ขอดูดิ
ตัวผู้เล่นของ
การกุศลแต่มันมากครับบอกเลยการกุศลแบบเนี้ยมันนานๆทีมันหายากเว้ยที่แบบว่าแก๊งตึงๆมันมาเจอกันแบบเนี้ย
อาจจะ cast นะคุณผู้ชมนี่ครับก็เดี๋ยวรอสักครู่เดียวสำหรับของฝั่งซาเวียนะครับอุบิเหตุนิดหน่อยนะไม่นานคุณผู้ชมครับก็เห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ที่2-1นะคู่นี้เดือดลั่นอยู่เหมือนกันเสียงเนี่ยลั่นอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนี่ครับอย่างที่เห็นเลยว่าความเดือดของเรายังมีให้ชมอีกนะครับในของคู่นี้คู่ที่3และคู่ที่4คู่ที่5ยังไม่อีกนี่ครับในคู่ต่อมาเนี่ยคู่ที่4เนี่ยจะเป็นเดวันนะครับจากซิตี้เจอกับลักกี้จาก
เช็ดตัวฟรี
ที่นั่นเอง
มึงแย่งกูทำอะไรอะครับปืนกูก็ยิงกูฆ่าใครไม่ได้กูก็ยิงอยู่แต่มันยิงยากเขาเล่นดันมาเว้ย
รอในอนาคตครับรอไปอนาคตรอไปอนาคต
เพื่อความมันมาด้วยใจ
ไอ้บอสยังตายเลย
นะคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปว่าผลสกอร์เนี่ยมันไม่ได้มีผลแต่อย่างใดนี่ครับเพียงแต่ว่าเรามาเป็นการโชว์แมตช์ให้คุณผู้ชมได้รับชมได้รับความสนุกความเมามันนะครับในครั้งนี้
ยิงลมจนแบบหน้ากูแดงอยู่เว้ยมันก็ต้องมีภาพ
GC แยกย้ายไปหลายแก๊งหมดแล้วครับหลักๆ GC ที่ผมเห็นเราแยกย้ายไปหลายแก๊งแล้ว
186 บาทจุด218 สตางค์นะอ๋อ21 สตางค์ไม่ใช่8นะเป็นตัว B นะฮะตัว B บาทนะฮะขอไปด้วย 62,786 บาท 21 สตางค์นะฮะอันนี้คือเป็นการร่วมสมทบทุน donate จากคนที่เข้ามาติดตามรับชมโชว์แมทในวันนี้
ต้องขอบคุณบอสต้องขอบคุณที่เปียกไม่มาบอสตั้มเลยมาตีพุงได้
ผู้ที่จะได้รับการช่วยเหลือจากพวกเราทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาร่วมกันตอนนี้แล้วก็ยัง
YJ คาเมรอนคู่ไหนครับไม่มีฮะ YJ คาเมรอนนี่ไม่มีแล้วฮะอันนี้ไม่มีคู่ไหนฮะ YJ เจอคาเมรอนไม่มีฮะ
คืออะไรครับไม่มีแล้วครับยาจบแก๊งแตกแล้วครับ
เนี่ยน่าจะ
รวมคนได้
มีทะลุไปถึงประมาณ
4 ให้กลับมา
อยู่กันต่อยาว
ได้อยู่ครับถ้าเป็นแก๊งยาจก
กดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ
ชาลีโจ๊กเกอร์เล่นได้อยู่
ด้วยนะครับสำหรับโครงการดีๆแบบนี้สำหรับ
เปิดใหม่มาทีก็มาแตะเนาะ
Donation Project ที่1ครับ
กูอยู่กูแต่อยู่กูเฉยๆอ่ะ
คู่ที่3พร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวกูจะเอาเจเดนออกแล้วนะเจเดนมัน
ใช่แล้วเลยครับ
เอาเว้ยมาแล้วมาแล้ว
นี่ select phase ครับผู้ชมครับเลือกอาวุธนี่ครับเลือกได้คนละหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะฮะก็ห้าวเราเมื่อไหร่ก็ถือว่าจบสำหรับคู่นานๆนั่นเองคุณผู้ชมครับตอนนี้อยู่ที่3 ราวเข้าไปแล้วนี่ครับ
ไม่ออก
ยังเชียร์ส่งกันมาได้นะฮะหรือว่าใครเป็นกระบอกเสียงให้กับในส่วนของ การโชว์แมตช์ครั้งนี้นะครับเพื่อจะบริจาคนะครับช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเนี่ยก็สามารถแชร์กันไปได้นะครับสำหรับ live stream ทาง Twitch ของเราหรือว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแฟนเพจวอซิตี้ที่ทำการโพสต์ต่างๆเนี่ยเพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันนั่นเองนะตอนนี้ก็
เฮ้ยโดนโคตรปลุกพลังเลยว่ะ
เราที่สี่
เรียมันลั่นแล้วมันลั่นแล้ว
ปล่อยตัวสำหรับนักแข่งขันนั่นเองแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เข้าสู่เกมแล้ว วิ่งมาซาเวียรอบนี้ต้องระมัดระวังให้ดีเพราะประมาทไปเนี่ยเราที่แล้วมีให้เห็นแล้วนะครับพี่โบ๊ทว่าโดนมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะอาจจะโดนตีตื้นกลับมาก็ได้ต้องรอดูกัน
ไม่ดันเสียเปรียบนะ
แต่จังหวะเนี้ยกูโดนยิงล่วงมาแล้วมันก็เนี่ย
ใช่คนดันได้เปรียบ
ยังไงจะถมสายกลับมาเหมือนมีตัว
อุ้ยแล้วปืนโดนจับได้ปะ
โดนลูกยังไงยังเป็นสองที่ด้วยกันแล้วมีการเตะกลับมาจากทางด้านของพอสมาเมื่อกี้เตะกลับมาเหมือนกันแล้วเป็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายหมดเลยแล้วตายหมดเลยตายหมดเลยดูดิอุ้ย
ลูกกบ
นะครับ
ในจังหวะการชน
ตั้มหัว
ไอ้เชี่ยวดี
อยู่ของซาเวียโอ้ต่อเลยฮะตามตัวเยอะ
ตั้มหัวโอ้โห
ได้วิ่งไป1คิวเหลืออยู่7-16เท่านั้นครับตัวเลขของทางซาเวีย
เชี่ยเอาดี
ครับในราวนี้ต้องหาจังหวะในการชุบให้ไวเลยครับพยายามจะเปิดพื้นที่ในการเล่นอยู่แล้วหาจังหวะการลุกจะโดนปิด
หมดว่ะ
มาแบบนี้
หมดว่ะ
ต่อรัวๆครับสำหรับทางของซาเวีย
พี่ว่า reset ยากกว่ากาย18-7อะ reset ยากชิบหายเลยว่ะ
ไปมาแล้ว
พี่ว่าถ้าเป็น40-40ยัง reset ได้ด้วย20-20 reset ยาก
แป๊บนึงไอ้กบปะ
พี่ว่าถ้าเป็น40-40ยัง reset ได้ด้วย20-20 reset ยากกว่า
เฮ้ยกบเลย
แต่พอตายหลักเกิน10คนอะแม่ง
สองหนึ่งอยู่แม่งไม้มือที่สามมาโปโลตาย
โดนลุมเบิร์ตตายเว้ยปืน
ไว้ก่อนเลย
ไม่ไหวปืนยิงไม่ไหว
กว่าไรเท่าตัวแบบนี้จะส่งผลให้ทางด้านของ
แต่พี่ว่าถ้าปืน4กระบอก reset ได้ด้วยกายก็ปืน4กระบอกนะ
ของซาเวียเหลือคนเพียงแค่4
โอ้โหดูดิดูดิ
ไปได้
มันเอาหมดนะวงเมื่อกี้
ตรงนี้ฮะโดยตัวประเด็นเหลืออยู่ค่อนข้างจะยากครับซาเวียในราวนี้ไปแตกก็พยายามจะ reset พยายามจะกักให้ได้สุดกันแล้วจังหวะซ้ำมาแล้วยังไงดียังไม่ได้แล้วเหวี่ยงต่อมาสไลด์ออกสักหนึ่งจังหวะมือปืนแกผิวจัดเหมือนกันนะสำหรับซาเวียครับ
จะพลิกเลย
รออยู่แล้วรอเกี่ยวหลังจังหวะสองแต่มีปืนไปยิงเบรกช่วยอีกครั้งหนึ่งและมากันเต็มเลยครับตัวผู้เล่นของทางได
บ้าแล้วลุมเบิร์ดแล้วลุมเบิร์ดแล้ว
สะบัดจ่ายต่อแต่ยังปั๊มเพสู้อยู่สูงมา damage รัวๆพยายามจะ burst ชุดเดียวเอา
โอ้ยเชี่ย
ได้ก็ปิดราวปัด2-2กับใจประเทศ
เชี่ย
โอ้โหนี่เลยครับพลิกกลับมา
ของจริงว่ะ
ซาเวียโดน double head กลับมาแม่พี่โบ๊ทบอกเลยว่าอย่าประมาท
เริ่มตึง
เพราะเมื่อกี้เนี่ยต้องบอกว่า wave เดียวฮะคุณผู้ชม ลูกเดียวขึ้นเดียวทีเดียวหายเลย
wave เดียวเลยอ่ะ
ซาเวียที่โดนทางด้านไดมอนด์เฮดครับไฟแรกเมื่อกี้อย่างที่เห็นเลยคุณผู้ชมฮะพอจังหวะที่
wave เดียวเลยอ่ะ
คนเข้าไปได้หลายจำนวน
ขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อ
มันอาจทำให้
บอกแล้วสูสีคู่นี้ไงก็สูสี
ที่โดนผมบอกเลยว่าแบบนี้มันแน่นอนครับในราวสุดท้ายต้องไม่ประมาทแล้วทั้งสองทีมครับไม่ว่าจะเป็นซาเวียหรือเดมอน
เล่นดีเล่นดีเล่นดีครับเล่นดีทั้งคู่เลย
เอาครับราวสุดท้ายครับราวสุดท้าย
โคตรมันเลยสัตว์
จะเป็นใคร
ต่อไปเดวันลูกี้มันกว่าเดิมอีกบอกให้
คว้าชัยไปได้นะในวันนี้แต่อย่างบอกไปไม่ได้มีผลแพ้ชนะอะไรต่อเนื่อง
เดวันลักกี้เดวันลักกี้
ความสนุกสนาน
มันครับเดวันลักกี้ก็มัน
สนุกคู่น่าดูน่าดู
คู่น่าดูเยอะ
คู่สุดท้ายก็น่าดูด้วยเบบี้บีอ่ะกำลังมาด้วยช่วงเนี้ย
เบบี้บีเพิ่งได้แชมป์มานี่
ใช่
เจอ MKK
ใช่
รอดูกันครับ
น่าดูอันนี้ก็น่าดู
ตอนนี้
ดูยาจกอ่ะแต่ดูยาจกอ่ะ
มันมีการแจ้งนะฮะพี่ว่าถ้าเกิดเลือกเกินไปหรือว่าเลือกผิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันสามารถจะเลือกใหม่ได้นะ
อยากแบบย้อนกลับไปแก๊งยาจกใหม่ว่ะ
กดคืนได้ถ้าเกิดเลือกเกินไป
ปล่อยไปเถอะเพื่อน
มึงก็ลอยปล้น
ไอ้ตั้มโหดจัดเลยว่ะตั้ม
เพื่อเจอ
ตัวด้วย
ไอ้ตั้มไม้ลั่นจัดเลยตามเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ย
เผื่อพี่จะเดินมาคุยอีกเหรอ
นี้นะฮะสำหรับโชว์แมท
ตั้มแม่งมาจัด
โปรเจกต์
ต้องบอกว่า
ตรงนี้
ว่าตอนนี้ซาเวียน่าปิดเสียงคุยแผนแล้ว
ผู้ชมที่
ราวท้ายแล้วต้องปิดเสียงคุยแผนแล้ว
เข้าหมดจริงจังแล้ว
เข้าหมดจริงจังแล้วว่ามันคือวินท้ายไงมันคือราวท้ายไงต้องเมมแล้วไง
คอนเทนต์อยู่เหมือน
ใช่มันต้องราวท้ายไง ไม่แต่คู่นี้ก็สูสีเมมทั้งคู่เว้ยเมมทั้งคู่เว้ยมันเลยมัน
ครั้งนี้ด้วยนะฮะก็จะเป็นแพ็คที่เป็นเป็ดน้อยเจตสกี
พี่แบงค์ครับถ้าหนูเป็นไอติมพี่จะกินหรือพี่จะเลียเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเซลคราช่วยด้วยด้วยด้วยเซลว่า
ถ้าน้องดูอยู่เป็นไอติม
เวลา
พี่จะกินหรือพี่จะเลียพี่จะไปทิ้ง
จำกัด1คนต่อ1
จะเอามึงไปทิ้งขยะไม่แดก
คือที่ไฟเปิดเลยบอกเลย
ว่าเฮ้ยยังได้อีก
ขออนุญาตอวยเลย
มาร่วมกันได้
ถ้าเปิดได้เยอะกว่ากันก็ชนะ
ด้านหน้าการถ่ายทอดสดตรงนี้เพิ่มเติมได้
พี่จะไปทิ้ง
นะคุณผู้ชมครับก็เห็นเลยว่าหลายๆอย่าง
แล้วพี่เหยียบซ้ำด้วย
ทำขึ้นมาเฉพาะใช่ไหมพี่โบ๊ทบอกว่าเฉพาะครั้งนี้เลยผู้ชมครับการช่วยเหลือครั้งนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการแข่งขันรวมถึง UI ระบบต่างๆซิปต่างๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของแฟชั่นแพ็คอะไรต่างๆที่พี่โบ๊ทได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้เนาะเพื่อในวันนี้ล้วนๆนะครับเพื่อที่จะรับยอดบริจาคตรงนี้ไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับเต็มจำนวนต้องบอกว่า
ยอดตอนนี้
ให้เท่านั้นเลยไม่มีการหักอะไรก็แล้วแต่
62,000ไม่รวมยอดข้างล่างอีก 64,000
อัปเดตมานะคุณผู้ชมฮะเห็นไหมครับว่าตรง
662,000ไม่บวกกับยอดข้างล่าง
แล้วเขียนไว้ด้วยว่ายังไม่รวมยอดด้านล่าง
700,000นิดๆแล้ว
ก็อย่างที่เห็นกันเลย
700,000นิดๆแล้ว
จะทบไปอีก300,000
2,000
ไม่น่าใช่อะน้องโจนี่
บวกอีก6
น่าใช่อะนี่
1,500
แล้วโจจะทบอีก100,000
21 สตางค์ในอันนี้คือ
ลั่นถ้วยกี่โมงไม่เดี๋ยวแข่งจบ
ยอด
ไม่นะทางฝั่งฟิลแฟนเอาไหมไม่ทางฝั่งฟิลแฟนใส่ไหม
ตอนนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับมาฮะแมตช์น่าจะ
ไอ้มันจะได้ขึ้นยอดคน donate ไงบ้านฟิลแฟนยังไง
สุดท้ายของซาเวียและไดมอนด์เฮด
ไม่พี่ของเราวันไหนนะพี่ไอประมูลอะ
ที่ชนะมึงอย่าประมาทอย่ามั่นใจ
แล้วเลยครับมานี่นะอย่างที่เห็นเลยนะว่ามีการ
เชี่ยมันทั้งคู่อะ เมมทั้งคู่อะ
พอทอนมาแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าแรงใจมาแน่นอนนะฮะลูกฮึดจะมาแน่นอนอยู่แล้วนะครับเรื่องของซาเวียก็ต้องไม่ประมาทเหมือนกันเพราะว่าเราสองเราแรกเนี่ยทำมาค่อนข้างที่จะดีละ
ผมลั่นไป
นะครับก็อย่างที่เห็นไปเลยว่าในการพลิกแพลงก็มีให้เห็นอยู่ว่าในวันเฮดเขาก็พลิกกลับมาได้ตอนนี้เนี่ยเริ่มการแข่งขันแล้วแล้วดูครับระหว่างซาเวียกับเดนเฮดในราวสุดท้าย
เอาฮะเริ่มวอร์มคอตั้งแต่เปิดม่านเลยนะฮะตั้งแต่จังหวะแรกตรงนี้ยึดเสากลางไว้ก่อนกับซาเวีย รอประชิดอยู่นะแต่เหมือนทางของไดมอนด์เฮดเองก็พยายามจะหาข่าวเพิ่มเติมก็จะฉีกทะลุ
เสาไอ้ที่เหมือนจะใหญ่นะแต่ลงไปเล่นจริงอันนิดเดียว
จะเดินตัว
แต่กูไม่ได้ยินเสียงซาเวียเลยวะ
สอนหนึ่งรออยู่นะฮะสั่งเลยฮะชิดหลังกำแพงดักรอไว้ฉีกซ้ายมายังไงไดมอนด์เฮดประชิด
กูได้ยินเสียงซาเวียเลยอะ
แบบนี้แต่อยู่ที่ว่าใครจะช่วงชิงจังหวะได้เปรียบ
กันแล้วนาทีนี้ไม่มีใครอยากแพ้
รอดูว่าเหมือนรอบนี้เนี่ยจะเล่น play safe ค่อนข้างที่จะ นะพี่โอนะเหมือนว่า
จังหวะนี้สเก็ตแลนด์ยิงเปิดนะกูบอกให้ปืนล่วงนะไอ้ตั้มสั่งลุยทีอ่ะชนะนะ
ตอนเล่น
ในการที่จะเลือกมุมการเล่น
ไม่ยิงไฟหนึ่งกูมายิงไฟสามก็ได้
ว่ามันได้เปรียบยังไง
ไฟสี่ก็ได้
ไม่ว่าจะเป็นมุมชุบมุมปืน
โอ้ยเชี่ยเมมจัดอะ
ไฟห้าเนี่ย
ไอ้เชี่ยเมมแบบเมมจัดอะมึงดูดิมึงดูดิ
อ่ะยิง
โกรธเอากันจริงโกรธเอากันจริง
ยิงโดนตัวปืนครับ
ไอ้ทุ่นตรงกลางเนี่ยกำแพงตรงกลางเนี่ยกั้นอยู่เท่านั้นนะฮะ
แล้วเอากันจริง
บอกเลยว่าตีกันนัวแน่นอน
เมมจัด
มาแน่นะฮะถ้าเกิดยกออกไปเดี๋ยวมาแน่คุณผู้ชมฮะรออยู่ ที่ว่าใครจะตัดสินในการเปิดไฟก่อนนะครับเคลื่อนเรือเคลื่อน
เอาแล้ว
ทะลุมาเอาเลยครับแยกมาหนึ่งแต่ขวามากันตึมตรงนี้เปิดมาตัวนี้ยังไงดีตอนนี้ตัดตัวแรกได้ก่อนแล้วรอ
ได้ก่อนด้วย
ตามเพจมาหน้ากระดานชนหน้าเลยขาวกับกลมแล้วอะไรกันมาต่อตรงนี้18-19ไรมาโดนยิงเบรกไปโดนัทเล่นต่อไม่ได้แล้วไม้มาตามเติม
มันเร็วหวด
โอ้หมดว่ะหมดเลยว่ะ
ตรงนี้ไล่ต่อมายูฟี
มาเดียวทำไมหมดจังวะ
ของเห็นเหลือมากกว่าเลยฮะ
ใช่แล้วแต่ว่าห่างกันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยคุณผู้ชมครับยัง2-3 4เท่านั้น
เรียบร้อย
เข้าเลยมาดู
ไอ้เหี้ยเอวไอ้สัตว์
เท่านั้นแล้วจะฝั่งซาเวียในวันนี้พลิกกลับมาได้ดูเหมือนว่าจะโอนเข้ามาใน
โอ้ยเหี้ย
2คิวด้วยกันแล้วเป็น8-18จำนวนคนมากกว่าแบบนี้เป็นข้อได้เปรียบในเรื่องของการไฟและเหมือนเดบอนเนสยัง
เชี่ย ไม่ของแท้ว่ะของแท้ของแท้ว่ะ
ซาเวีย
โอ้ยรอยปืนโดนเข้าหลังเรียบร้อย
มาหน้ากล้องจาก
สวยเลย
นูรินไป4-18จำนวนคนต่างกันขนาดนี้ค่อนข้างที่จะลำบากแล้วพยายามจะม้วนเข้ามาแล้วแบบนี้โดน
เชี่ย
ยาวๆพยายามจะชุบ
ไม่ก็ดีเลย
ถ้าชุบมาเนี่ยจะอาจจะโดนได้แล้วพยายามจะชุบเป๋แบบนี้โดนปาดเลยไหมหมายมาเคาะหมายเดียวยังรอดอยู่แล้วเป๋มาแล้วไปตีโดนเพื่อนแต่ว่า5-18แบบนี้จำนวนคนมันต่างเกินไปเลยครับ
ปืนมันยิงไม่หมดแล้วเยอะเกิน ดูซีนดิ ดูซีนที่เป็นปืนโดนไล่ดิ ดูโดนไล่ดิ
ดูว่าจะยังไงดีเหมือนจะหาพยายามจะ reset จะชุบกันให้ได้มากที่สุดเหมือนกันก็ซาเวียแต่โดนเตะต่อมาตรงนี้ไม้ปูไฮกราวน่ากลัวเหมือนกันแล้วระบูต่ำมาแบบนี้ยังไงดีวิ่งถอยกลับไปก่อนทางDMH ต่อให้มีคนมากกว่าก็ยังอยากจะ reset เหมือนกันแล้วเด็กบอสกับมือปืนระยะไกลๆคอย cover จากด้านหลังให้
พายุของแท้
มีมุมแอบชุบได้นะ
ยังไงฮะนัดโอ้โหแต่ว่าเหมือนว่ามีคนมาเห็น
กบยังไงกบทำไร
ตียัดมาอยู่เหมือนกันแล้วจะโดนเข้ามุมไหมอยากจะถีบเข้ามานัดจะรอดไหมแต่ว่ายังรอดอยู่แล้วตียัดมาหัวใจแล้วไม่เก็บไปได้แล้วแบบ
ไม่ตีหลังตายเฮีย
แล้ว
ไม่ตีหลังตาย
3-2ไดมอนด์เฮด
ไปเราสุดท้าย
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการพบกันใน
จริงว่ะ
คู่ที่
ไม่แต่ที่เราซ้อมไดมอนด์เฮดมาเราก็รู้ว่าเขาเล่นดีเว้ย
ระหว่างทางของซาเวียและ
เวลาให้เราซ้อมมาเราก็เห็นอยู่ว่าเขาเล่นดีเว้ย
2-3ครับก่อนที่จบลงต้องรอ
ไม่โยนไปหมดนี่หว่าเหี้ยไม่โยน
ที่เราเจอเขาก็เล่นดีเว้ย
แล้วก็ตัวแทนจากฝั่งไดมอนด์เฮด
แก้เกมเก่งด้วย
ใช่ที่เราเจอเราก็เห็นว่าเราเจอเขาอะพอเขาโดนเราเขาเปลี่ยนเลยนะเว้ยพอเขาโดนเราปุ๊บเขาเปลี่ยนแผนเลยนะเว้ยโดนเราปุ๊บเปลี่ยนแผนโดนเราปุ๊บเปลี่ยนแผนเลยนะเว้ยไอ้ไดมอนด์เฮดชุดเนี้ยที่เจอเราอะ แก้แผนไวไหม ใช่ว่ามันเข้าใจเกมแล้วกันมันเป็นแก๊งที่เข้าใจเกมอ่ะมันแก้แผนไวไหมมันรู้ว่าโดนอะไรปุ๊บมันแก้
เอาง่าย
ตรงหน้าได้เลยอ่ะ
เขิน
เวลาเราแก้แบบนั้นเลยอะแต่ว่า
ไม่หรอกน้องๆมันเก่งเว้ยน้องๆไอ้แก๊งมันเก่งเว้ยไม่ได้แก้อะไรหรอก
แก้ไวอะ
เอาวะ
จริงๆนะน้องๆมันน้องๆในแก๊งมันเก่ง
บอสตั้มทำเกมบอสเปียกทำทรงเด็กบอสยืนงงเฮียตองทำไรเฮียตองทำไรเฮ้ยทำไรเฮ้ยเฮียตอง
เฮ้ยมึงอย่าย้ำได้ปะ อีเหี้ยย้ำทำไมเนี่ย ชิปผาย มึงไม่ต้องย้ำได้ปะ ไม่คือจะบอกที่น้องๆอ่ะมันเก่งเว้ยมันเจออะไรมันแก้ปัญหากันได้หมดทุกคนอ่ะ มันอยู่ที่ player ลุงยิ้มอะไร <laughs> ฟันจะหลุดเหรอ เฮียตองทำอะไร ใครเขาเรียกกูเฮียตองวะไอโกใช่ปะ ไอโกใช่ไหม ไม่แต่มันก็มันถือว่าเก่งนะ จาก2-0ขึ้นมาชนะ3-2อ่ะ ลูกกบเก่งฮะ ลิศคือมีมึงสองคนอ่ะที่แบบอวยกันเองจริงๆอ่ะลิศ ไอ้ลิศไอ้กบอ่ะสองคนจริงๆนะเว้ยที่แบบ อวยกันอยู่สองคนอ่ะ